เรื่องของปัจจัยที่ทำให้บ้านเราเกิดน้ำท่วมก่อนหน้านี้โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะคะแล้วก็รวมถึงตอนบนก็คือทั้งเชียงรายเชียงใหม่ที่น่านแพร่พะเยาเนี่ยก็มาจากเกี่ยวกับเรื่องของร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนเองที่มันพาดผ่านอยู่ทางพื้นที่ตอนบนของประเทศแต่ว่าต้องย้ำก่อนว่าบ้านเราปีนี้ยังไม่เจอเจอพายุแต่อย่างใดนะคะแต่ในช่วงนี้ค่ะประเทศไทยก็จะได้รับอิทธิพลจากพายุยางินะคะแม้ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงเนื่องจากว่าพายุดังกล่าวไม่เข้ามาในประเทศไทยแต่ก็จะทำให้พื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือเนี่ยมีฝนตกหนักค่ะโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนน่านพะเยาและแพร่ค่ะซึ่งจังหวัดที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็เคยเกิดน้ำท่วมมาก่อนแล้วด้วยทั้งลุ่มน้ำยมแล้วก็ลุ่มน้ำแม่น้ำน่านนะคะแต่ว่าลักษณะการตกของฝนน่ะจะแตกต่างจากเหมือนในอดีตที่ผ่านมาในอดีตที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเนี่ยมันจะตกในลักษณะแช่
ครับ ใช่ อืม
แล้วก็อยู่นานแต่ว่าอิทธิพลจากพายุดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ลักษณะของฝนเนี่ยกระจายตัวนั่นเองค่ะเอาไปฟังเสียงประเด็นนี้กันค่ะ
ครับ
ตรงภาพนี้ครับจะเห็นว่าเป็นลักษณะของเส้นทางเดินพายุนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับพายุยางินะครับก็อยู่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งส่งผลกระทบให้เกิดน้ำท่วมที่ฟิลิปปินส์นะครับจากการคาดการณ์นะครับจะเห็นว่าพายุนะครับจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับมายัง ทิศตะวันตกเฉียงทางเหนือนะครับโดยจะขึ้นฝั่งนะครับที่ประเทศ จีนตอนล่างและก็เวียดนามตอนบนนะครับในช่วงของประมาณวันที่เจ็ดกันยายนหรือวันอาทิตย์นี้นะครับเห็นว่าในการที่มีการคาดการณ์นะครับจากโมเดลการคาดการณ์สภาพภูมิอากาศจะเห็นว่าตัวของพายุเองนะครับตัวสีแดงๆม่วงๆเนี่ยครับคืออิทธิพลพายุที่สูงนะครับเกิดฝนตกมากนะครับพอเคลื่อนตัวนะครับมาขึ้นฝั่งที่ ประเทศจีนตอนล่างนะครับหรือเวียดนามตอนบนเนี่ยนะครับพายุก็จะลดกำลังลงนะครับจากเหลืองๆเนี่ยครับก็จะมีอิทธิพลสูงนะครับส่วนประเทศไทยนะครับก็จะได้รับอิทธิพลปลายๆของพายุข้างๆของพายุเท่านั้นเองนะครับในเขตของภาคเหนือตอนบนนะครับและภาคอีสานตอนบนนะครับซึ่งก็จะเป็นเขตแถวจังหวัดเชียงใหม่เชียงยะเชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนแพร่น่านนะครับซึ่งก็ตกนะครับในช่วงในเขตที่เคยเกิดอุทกภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำยมหรือลุ่มน้ำน่านเองนะครับก็แต่ว่าจากการคาดการณ์ตรงนี้ก็ต้องต้องมีการเฝ้าระวังติดตามทีนึงว่าความแรงของพายุนั้นจะเป็นลักษณะมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับ
ลุ่มน้ำชีตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามจังหวัดยโสธรและก็ลงมาถึงร้อยเอ็ดค่ะฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะไปลงที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะซึ่งปัจจุบันที่เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยสามารถรองรับน้ำที่ปริมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วและยังสามารถรองรับน้ำได้อีกจำนวนมากเขื่อนลำปาวมีปริมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะปัจจุบันน้ำในลำน้ำตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลำน้ำก็ถือว่ายังมีช่องว่างเพียงพอที่จะรับน้ำฝนที่จะตกลงในลุ่มน้ำชีซึ่งน้ำเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาในการเดินทางนะคะจากชัยภูมิเนี่ยมาถึงอุบลราชธานีก็คือ ยี่สิบ วันนั่นเองค่ะ
ในช่วงแรกตอนนี้ครับในเขตของอุบลราชธานีเองที่สถานี เอ็ม เจ็ด ที่เราได้ยินคุณนุ่นหูนะฮะว่า น้ำอาจจะท่วม อุบลราชธานีหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้มองว่าในปัจจุบันนะครับมีน้ำไหลเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับจากความจุ สองพันสามร้อย นะครับซึ่งตรงนี้อยู่ประมาณสัก หนึ่งในสี่ของลำน้ำเท่านั้นเองนะครับจะเห็นว่าก็ยังสามารถรองรับน้ำมวลมากได้อยู่นะครับเพราะน้ำในเขตแม่น้ำมูลเองนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่มากนักตรงนี้ครับก็แต่ว่าก็ต้องติดตามเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากส่วนใหญ่นะครับเรื่องอุทกภัยนะครับในเขตลุ่มน้ำชีมูลหรือเจ้าพระยาตอนล่างก็จะเกิดในช่วงของปลายปลายกันยาต้นตุลานะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกทีครับ
สำหรับสถานการณ์ในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ ปัจจุบันณวันนี้คือตอน หกโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแม่น้ำน่านที่ลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาระดับน้ำเริ่มทรงตัวแล้วนะครับ เนื่องจากน้ำจากจังหวัดสุโขทัยเริ่มทรงตัวเช่นกัน ปริมาณน้ำที่ สี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ก่อนมาที่จังหวัดชัยนาทนั้น มีแนวโน้มทรงตัว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีการระบายน้ำผ่านเหนือเขื่อนเจ้าพระยาทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกเพิ่มจากเดิมประมาณ สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมครับ ซึ่งระบบชลประทานยังสามารถรับน้ำได้อยู่ ส่วนเขื่อนเจ้าพระยาครับ วันนี้มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น ห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งการระบายน้ำดังกล่าวจะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น ตั้งแต่ที่จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา มีระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ยี่สิบ เซนติเมตร โดยมีการแจ้งไปยังจังหวัดที่อยู่บริเวณท้ายน้ำแล้วครับ
มาดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างนะคะนายนิวัฒน์รุ่งสาครค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคณะก็ลงพื้นที่ที่เจดีย์พระศรีสุริโยไทยอำเภอพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ต่ำของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะทางโยธาธิการและผังเมืองมีการจัดทำบังเกอร์ป้องกันน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรตลอดความยาวสามร้อยสิบห้าเมตรหากมีการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะมีการยกแผ่นป้องกันน้ำตลอดความยาวขึ้นทั้งหมดค่ะจากนั้นก็เดินทางลงพื้นที่วัดกลางตำบลคลองสะบัวไปติดตามความคืบหน้าการลอกคลองแล้วก็กำจัดวัชพืชที่บริเวณคลองหงซึ่งเป็นคลองโบราณที่เชื่อมต่อสองตำบลได้แก่ตำบลท่าวาสุกรีและตำบลคลองสะบัวคลองหงแห่งนี้ค่ะรับน้ำมาจากคลองเมืองที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อถึงฤดูน้ำหลากน้ำก็จะเข้าสู่คลองหงและเข้าท่วมชุมชนทั้งเขตเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาและที่อบต.คลองสะบัวก็จะทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สี่พัน หลังคาเรือนปัจจุบันมีการเปิดเส้นทางน้ำกำจัดวัชพืชแล้วก็สร้างคันดินเพื่อเตรียมความพร้อมหากน้ำในคลองเมืองเพิ่มสูงขึ้นค่ะนอกจากนี้ค่ะทางคณะก็ไปเยี่ยมประชาชนที่ศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัยที่อบต.รางจระเข้ตำบลรางจระเข้อำเภอเสนารองรับประชาชนได้กว่า สองร้อย ครัวเรือนตอนนี้มีความพร้อมนะคะทั้งห้องน้ำอาหารสถานที่หากเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถอพยพประชาชนเข้าสู่พื้นที่ได้ในทันที
ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็ด้านบนยังมีฝนตกอยู่ก็จะระบายน้ำอาจจะมีน้ำมามวลน้ำมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็เพื่อไม่ประมาทก็ต้องตั้งคันเพิ่ม
ครับผมแล้วเห็นว่ามีบางจุดที่มันทรุดลงไปที่หน้าเขื่อนนะครับผมเรามีวิธีการดำเนินการยังไงครับตรงนี้
ขั้นตอนนี้ก็เรื่องของการป้องกันก่อนก็คือการยกคันนี่แหละแต่เดี๋ยวระยะยาวเนี่ยทางโยธา อ่าเขาจะมาทำตัวแนวเขื่อนยาวไปเลยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร พันแปดร้อย
แล้ว
จะเริ่มตั้งแต่พฤศจิกา
แล้วเห็นเมื่อกี้ที่เราได้ไปศูนย์อพยพเนี่ยเราจะมีความเตรียมพร้อมยังไงครับตรงนี้
อ่ะ เอ่อที่เฉพาะรังจระเข้กับเสนาวันนี้เรามาดูเมื่อกี้ไปดูตัวอย่างที่รังจระเข้อันนั้นก็เป็นการเตรียมการในเรื่องของศูนย์เตรียมการเรื่องที่พักพิงกรณีที่มีบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับผลกระทบนะฮะตามริม แม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหากต้องการที่จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ศูนย์อพยพตอนนี้ศูนย์อพยพก็มีความพร้อมในทุก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอยู่ในทุก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ โดยนายพิรมชุมนุมค่ะในอำเภอปากเกร็ดนะคะร่วมสังเกตการการวางแนวกระสอบทรายเพื่อสร้างแนวคันกั้นน้ำชั่วคราว บริเวณชุมชนหมู่ที่ เก้า ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด พร้อมด้วยนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐค่ะเนื่องจากว่าเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำเพิ่ม จึงขอให้พี่น้องประชาชนที่มีบ้านพักอาศัย สถานประกอบการจุดเสี่ยงริมแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำให้เฝ้าระวังเตรียมความพร้อม ยกของขึ้นที่สูง แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ